เจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจน นั่งตามสบายวางกายให้สบาย หยุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเอาไว้ชั่วครั้งชั่วคราวถึงเราหยุดไม่ได้ถึงเราละไม่ได้ก็ขอ ให้ใจของเราได้สงบนิ่งได้พักผ่อน ให้กายของเราได้พักผ่อน ฟังไปด้วยโน้มสำเนียก ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆลองดูสิ แล้วก็ผ่อนลมหายใจมายาวๆสัก 2-3 เที่ยว การสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจมายาวๆอันนี้เป็นแค่เพียงอุบาย ให้มีความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่ชัดเจน กายของเราก็รู้สึกว่าสบายขึ้นเยอะ ใจของเราก็จะสงบนิ่ง ความรู้สึกสัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราชัดเจน ฟังไปด้วยโน้มสำเนียก สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจ อันนี้เป็นแค่เพียงชี้เป็นแค่เพียงแนะอุบายวิธี ความรู้ตัว ภาษาธรรมะท่านเรียกว่าอานาปานสติ เราพยายามฝึกให้เกิดความเคยชินตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถไหนยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่าย ให้มีสติรู้กาย รู้การหายใจเข้าออกของเรา ถ้าความรู้ตัวต่อเนื่องเราก็จะรู้เท่าทันจิตรู้ลักษณะของจิตหรือว่าวิญญาณของเรา รู้การเกิดการดับของวิญญาณของเรารู้อาการของความคิด ที่มาปรุงแต่ง ใจของเรา เราก็จะได้รู้เท่าทันว่าใจของเราเป็นอย่างไรใจของเราสงบสะอาดบริสุทธิ์ หรือว่าใจของเราหลง เพียงแค่การเกิด ในหลักธรรม ก็หลง ก็เรียกว่าหลงหลงเกิด ถ้าไม่หลงเขาก็ไม่เกิด อันนี้เพียงแค่การเกิดการปรุงการแต่งของวิญญาณ ทีนี้ความคิดอาการของขันธ์ห้าอีกเข้ามาปรุงแต่ง จิตของเราอีกไปรวมเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง กิเลสหยาบกิเลสละเอียดอีกปกปิดเอาไว้หลายชั้น ถ้าเราไม่ได้มาเจริญสติคลายความหลงทำความเข้าใจให้รู้แจ้งเห็นจริง ก็ยากที่จะเข้าใจตรงนี้ นอกจากบุคคลที่มีความเพียร แล้วก็จะ ทำความเข้าใจอยู่ตลอดเวลา มองหาความจริงในชีวิตของเรา ถ้าไม่หลง วิญญาณไม่เกิดหลง อันนี้เขาเกิดเขาปรุงเขาแต่งเขาส่งออกไปแต่เขามาเกิดอยู่ในภพของมนุษย์มาสร้างภพสร้างชาติ อยู่ในภพของมนุษย์ ก็มีการเปลี่ยนแปลง จากเด็ก ขึ้นมา เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับการศึกษาได้รับการเรียน รู้จักรับผิดชอบผิดถูกชั่วดีขยันหมั่นเพียรอยู่ในระดับของสมมุติ แต่เขาก็ปิดบังอำพรางตัวเขาเอาไว้หมด ห่อหุ้มดวงจิตเอาไว้หมดกายเนื้อก็มาปกปิดดวงจิตเอาไว้หมด ความคิดอารมณ์ก็มาปกปิดดวงจิตเอาไว้หมด แถมดวงจิตของเรายังเป็นธาตุของอารมณ์เป็นธาตุของกิเลสอีก ถ้าเราไม่ได้มาเจริญสติเข้าไปคลายความหลงเข้าไปสังเกตเข้าไปวิเคราะห์ หาเหตุหาผลจริงๆแล้วก็ยากที่จะเข้าถึงตรงนี้ เพียงแค่สติรู้ตัว เราก็ยังไม่ได้สร้างขึ้นมาให้ต่อเนื่อง อาจจะรู้ได้เป็นบางช่วงบางครั้งบางคราว กิเลสมารต่างๆขันธมารต่างๆเขาก็มีเหตุมีผล ปิดบังอำพรางตัวเขาเอาไว้แม้แต่ตัวใจหรือว่าตัวจิตของเราก็ปิดบังอำพรางตัวเขาเอาไว้ เขาก็มีเหตุมีผลเหมือนกัน กำลังสติปัญญาของเราจะแหลมคมมากน้อยถึงขนาดไหนถึงจะเข้าไปวิเคราะห์หาเหตุหาผลมันพร่ำสอนใจของเราให้ใจของเรารู้เห็นตามความเป็นจริงได้ จนใจของเราปล่อยวางได้นั่นแหละ ดับความเกิดได้คลายความหลงได้นั่นแหละ ถึงจะมองเห็นหนทางชัดเจน ทุกคนก็มีสติปัญญาในทางโลกียะ ทุกคนก็ มีอานิสงส์มีบุญ สร้างบุญมาดีบางคนบางท่านก็สร้างมาเต็ม บางคนบางท่านก็สร้างมาน้อยบางคนบางท่านก็ เพิ่งมาสร้าง บุญระดับสมมุติก็บางคนบางท่านก็เต็มเปี่ยม แต่ทางด้านจิตใจเราก็ต้องหมั่นวิเคราะห์หมั่นสำรวจหมั่นทำความเข้าใจ มีให้เป็นทำให้เป็น บอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นอยู่ตลอดเวลาตนเป็นที่พึ่งของตน สติปัญญานั่นแหละเป็นที่พึ่งของใจ แต่เวลานี้ใจของเราวิ่งออกไปพึ่งภายนอก พึ่งทุกสิ่งทุกอย่างอันนั้นก็พึ่งได้อยู่ในระดับของสมมุติ แต่ไม่ใช่ว่า เอาสติสร้างเจริญสติปัญญาไปเป็นที่พึ่งของใจ แม้แต่สติปัญญาตัวใหม่ความรู้ตัวอยู่ปัจจุบันเป็นลักษณะอย่างไร ความรู้ตัวที่ต่อเนื่องกันเป็นลักษณะอย่างไร ความคิดปัญญาเกิดจากส่วนไหนเกิดจากส่วนกลางหรือว่าเกิดจากส่วนใจ หรือว่าเกิดจากส่วนสมอง ความคิดเขาเกิดขึ้นได้อย่างไร อะไรคือส่วนรูปอะไรคือส่วนนามธรรม เราต้องหมั่นวิเคราะห์สำรวจทำความเข้าใจเดินตามแนวทางของพระพุทธองค์ที่ท่านได้ค้นพบ ไม่ใช่ว่าเอาตั้งแต่อำนาจทิฏฐิมานะ ความคิดเห็นของเราอาจจะถูกต้องอยู่ระดับของสมมุติแต่ในหลักธรรมแล้ว ถ้าใจยังไม่คลายออกจากความคิด ใจยังแยกรูปแยกนามไม่ได้นี่หลงเพียงแค่การเกิด เขาก็หลง เราต้องมาคลายความหลงทำความเข้าใจให้ได้ทุกเรื่องตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจนกระทั่งนอนหลับ ความอยากแม้แต่นิดเดียวก็ไม่ให้เกิดขึ้นที่ตัวใจแม้แต่การเกิดการปรุงการแต่ง เราทำความเข้าใจแล้วเราละเราดับที่นั่นทีนี้เขาก็เหือดแห้งไป จะเอาจะมีจะเป็นก็เป็นเรื่องของปัญญาเป็นเรื่องของความขยันหมั่นเพียรด้วยสติด้วยปัญญามีความรับผิดชอบมีความ ขยันหมั่นเพียรมีความเสียสละ อยู่ด้วยพรหมวิหารด้วยความเมตตามองโลกในทางที่ดี ขยันหมั่นเพียรยังสมมุติของเราให้เกิดประโยชน์จนล้นออกไปสู่หมู่สู่คณะสู่สังคม เราก็ต้องพยายามอย่าไปปล่อยวันเวลาทิ้งอย่าไปคิดว่าเราไม่ได้ปฏิบัติ ทุกคนปฏิบัติธรรมกันมาหมด จะปฏิบัติมามากมาน้อยอยู่ในระดับของสมมุติก็ปฏิบัติมาดีรู้จักรับผิดชอบรู้จักหน้าที่รู้จักขวนขวาย แต่ในเรื่อง ปัญญาขั้นสูง การเจริญสติที่ต่อเนื่องกันเป็นอย่างนี้ ใจที่ปกติเป็นอย่างนี้ใจที่ไม่เกิดเป็นอย่างนี้ตรงนี้เราขาดมากทีเดียว เอาตั้งแต่ปัญญาความคิดของโลกียะความคิดเก่าๆก็เลย ปกปิดตัวเองเอาไว้เสียก็เลยพลาดโอกาสทั้งที่ใจก็เป็นบุญ ใจก็อยู่ในฐานบุญอยู่ตลอดเวลาความขยันหมั่นเพียรมีพร้อมความเสียสละมีพร้อมการเวลามีพร้อม รู้จักแสวงหา ด้วยสติด้วยปัญญาจนยังสมมุติจนเต็มเปี่ยม ทางด้านวิมุตติทางด้านจิตใจเขาเกิดอยู่ตลอดเวลาทำอย่างไรเราถึงจะทำให้ใจของเราสงบนิ่งได้ เราก็ต้องมาเจริญสติเข้าไปหมั่นพร่ำสอนใจใหม่ๆก็อาจจะ ฝืนเป็นการทวนกระแสเพราะว่า ใจหรือว่าจิตของคนชอบคิดชอบเที่ยวชอบปรุงชอบแต่ง สารพัดเรื่องเขาก็หาเหตุหาผลของเขาเหมือนกันกำลังสติปัญญาของเราจะมีเหตุมีผลที่แหลมคมหรือไม่เท่านั้นเอง อย่าไปมองข้ามตัวเราเอง จงพยายามแสวงสร้างทรัพย์ขึ้นมาให้มีให้เกิดขึ้นที่กายที่ใจของเรา ใจของเรามีความโลภเราพยายามละความโลภใจของเรามีความโกรธเราพยายามดับความโกรธให้อภัยทานอโหสิกรรมเรามีความเกียจคร้านเราพยายามสร้างความขยันหมั่นเพียรด้วยสติด้วยปัญญาของเรา อะไรคือสมมุติอะไรคือวิมุตติธรรมกับโลกก็อยู่ด้วยกัน กายของเรานี่แหละก้อนโลกใจของเรานั่นแหละคือองค์ธรรมแต่เวลานี้เขายังหลงอยู่ เราต้องมาเจริญสติเข้าไปวิเคราะห์หมั่นพร่ำสอนใจของเราเพียงแค่สติรู้ตัวอยู่ปัจจุบัน เรายังไม่ค่อยจะได้สร้างกันเลย สร้างอยู่แต่ยังทำไม่ต่อเนื่อง ยังไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่รู้ลักษณะของใจที่ปราศจากกิเลสใจที่ปราศจากการเกิด เรารู้อยู่เมื่อเขาเกิดแล้วเขาไปแล้วเขาหลงอยู่ในความรู้ตรงนั้นอยู่ ถ้าเปรียบเสมือนเรือก็เป็นเรือที่ไม่มีคนพาย ลอยเคว้งคว้างทั้งที่ ใจก็อยู่ในกองบุญกองกุศล ความเสียสละพรหมวิหารความเมตตา แต่เขายังหลงเกิดยังไขว่คว้าแสวงหาเพียงแค่แสวงหาธรรมนั้นเขาก็ปิดกั้นตัวของเขาเอง ตัวของเขาตัวใจนั่นแหละคือตัวธรรม แต่เวลานี้เขายังคว่ำอยู่ยังไม่ได้หงาย ถ้ายังแยก คลายออกจากความคิดคลายออกจากอารมณ์ไม่ได้ นี่เขาเรียกว่ายังคว่ำอยู่ ถ้ากำลังสติมันสังเกตมันวิเคราะห์ถ้าเรารู้เท่าทันเห็นใจคลายออกจากความคิดออกจากอารมณ์ นี่เขาถึงจะพลิกถึงจะหงายเพียงแค่เริ่มต้นของสัมมาทิฏฐิข้อแรกในอริยมรรคในหนทางเดิน ถ้าเราตามทำความเข้าใจได้ ตามดูตามรู้ตามเห็นได้เราก็จะรอบรู้ในความคิดรอบรู้ในกองสังขารเข้าใจในภาษาธรรมเข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์ เข้าใจคำว่าสมมุติวิมุตติรู้เห็นสมมุติวิมุตติรู้เห็นอัตตาอนัตตา รู้เห็นหลักความหลักของอริยสัจซึ่งอยู่ในกายในใจของเรา หมดความสงสัยหมดความลังเลมีตั้งแต่ความเพียรที่จะดำเนินให้ถึงจุดหมายปลายทางคือความสะอาดความบริสุทธิ์ ดับความเกิดเพียงแค่การเกิดนั้นก็เป็นทุกข์ เป็นธาตุของอารมณ์ธาตุของกิเลสเขาก็ไม่เอาถ้าเขารู้ความเป็นจริงแต่เวลานี้กำลังสติของเรามีน้อยจัง ไม่พากันสร้างขึ้นมา จะเอาตั้งแต่ปัญญาของโลกโลกเข้าไปแก้ไขเข้าไปตัดสิน วันหนึ่งมีกี่ชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งมีกี่นาที นาทีหนึ่งมีกี่วินาที ความรู้ตัวอยู่ปัจจุบันของเรายังไม่ได้สร้างขึ้นมาให้ต่อเนื่องกันเลยความคิดเก่าปัญญาเก่าเขาครอบงำหมด เราต้องพยายามเจริญสติ จนรู้เท่าทันรู้เห็นตามธรรมความเป็นจริงจนเป็นมหาสติมหาปัญญาเอาไปใช้กับชีวิตประจำวันอะไรผิดอะไรถูกอะไรควรละอะไรควรเจริญ เราต้องพยายามแก้ไขตัวเรา ถ้าเราไม่แก้ไขตัวเราไม่มีใครที่จะแก้ไขตัวเราให้ได้เลย ทั้งที่อานิสงส์ บารมี ในสิ่งต่างๆพวกเราก็สร้างกันมาดี ถ้าไม่ได้สร้างมาดีเราไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์หรอก ในเมื่อได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเราพยายามรีบสร้างขึ้นมา ใจของเรามีความ เสียสละหรือไม่มีความจริงใจต่อตัวเราหรือไม่มีความอบอ้อมอารี มีความเสียสละมีพรหมวิหารมีความเมตตาไม่เห็นแก่ตัว เป็นบุคคลที่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่ในตัวตลอดเวลา เอาความจริงเป็นที่ตั้งความสัจเอาสัจจะเป็นที่ตั้ง เอาความขยันหมั่นเพียร เข้ามาวิเคราะห์หาเหตุหาผลด้วยสติด้วยปัญญา ทุกสิ่งทุกอย่างก็รู้ว่าแต่มีเหตุมีผล ในทางสมมุติในทางโลกเขาก็มีเหตุมีผล ในทางธรรมเขาก็มีเหตุมีผล แต่เราจะ เจริญสติเข้าไปค้นหาเหตุหาผลนั้นเจอหรือไม่เท่านั้นเอง ถ้าเราเจอหลักของความเป็นจริงแล้ว โลกธรรมก็อยู่ด้วยกันสมมุติก็อยู่ด้วยกันนู่นแหละหมดลมหายใจนั่นแหละเราถึงจะได้ทิ้งสมมุติขณะที่เรายังมีลมหายใจเราก็รู้จักดำเนินชีวิตของเราให้ถูกต้องถูกทาง รู้จักขยันหมั่นเพียรยังสมมุติของเราให้เกิดประโยชน์ อะไรควรละอะไรควรเจริญอะไรประโยชน์ใกล้ประโยชน์ไกล อะไรควรทำก่อนควรทำหลังรู้จักสำรวมกายอินทรีย์ของตัวเราตลอดเวลา กายทำหน้าที่อย่างไรทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไร ตัววิญญาณทำหน้าที่อย่างไรที่พระพุทธองค์ท่านบอกว่าเป็นกองเป็นขันธ์ ขันธ์ห้าเป็นของหนักทำไมถึงเป็นของหนัก ทำอย่างไรถึงจะแยกจะคลายได้วิธีดำเนินอย่างไรมีวิธีมีแนวทางอยู่แล้วแต่พวกเราดำเนินยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางกันแต่ก็ยังดำเนินอยู่ยังฝึกหัดปฏิบัติขัดเกลากันอยู่ อยู่ตลอดเวลาไม่ถึงช้าก็ต้องถึงเร็ว รู้จักมันสร้างอานิสงส์ให้มีให้เกิดขึ้น อยู่ในกายในใจของเราตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราก็รีบดูเราแก้ไขเราปรับปรุงเรา จนมองโลกในทางที่ดีไม่มองโลกในแง่ร้ายไม่อคติไม่เพ่งโทษ กิเลสหยาบกิเลสละเอียดกิเลสมารต่างๆนี้มีมากมีมากจริงๆไม่ใช่ว่าเขาจะเปิดเผยตัวของเขาง่ายๆเหมือนกันไม่แต่ตัววิญญาณเขาก็ยังปิดกั้นตัวของเขาเอง อย่าพากันพลาดโอกาสนะ พยายามทำบุญระดับสมมุติเราก็ทำเรายังเถอะทำเถอะ เรามีบุญอยู่แล้วถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์บุญของสมมุติเราก็ได้ทำ สร้างประโยชน์ให้มีให้เกิดขึ้นโอกาสได้เปิดเกิดขึ้นตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้นมาไม่ว่าอยู่บ้านอยู่ไร่อยู่นาอยู่ ที่ทำการทำงานทำบุญให้กับตัวเราทำบุญให้กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้อง เป็นบุคคลที่ มีความขยันหมั่นเพียรมีความเสียสละ เป็นที่พึ่งตัวเราให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นมองบนมองล่างมองกลางใจของเราอยู่ตลอดเวลา อันนี้ลักษณะของใจที่ไม่มีกิเลสเป็นอย่างนี้ลักษณะของใจที่สงบเป็นอย่างนี้ ใจที่ปราศจากกิเลสใจที่ปราศจากการเกิดเป็นอย่างนี้ โลกธรรมเป็นอย่างนี้ลาภยศสรรเสริญสุขทุกข์นินทา เราพยายามคลายออกจากสิ่งต่างๆอยู่เหนือบุญเหนือบาปละอกุศลเจริญกุศลแต่ไม่ให้ยึด การพูดง่ายแต่การปฏิบัติการฝึกนี้เราต้องพยายามมีความเพียรอย่างยิ่งยวด จากในน้อยไปหามากๆส่วนมากจะไปเอาตั้งแต่ตัวใหญ่ๆไอ้ตัวเล็กๆเขาเกิดอยู่ตลอดเวลาเราไม่ค่อยจะสนใจ ทั้งที่ใจก็เป็นบุญอยู่ตลอดเวลาใจก็มีความเมตตามีพรหมวิหาร ความขยันหมั่นเพียรเต็มเปี่ยม นิวรณ์ความเกียจคร้านก็พยายามกำจัดออกไปไม่เห็นแก่ตัว สักวันหนึ่งเราคงจะเดินถึงจุดหมายปลายทางเพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกพวกเราก็ขาดการสนใจกันมากเลยทีเดียว อยากจะได้แต่ทำแต่ไม่รู้จักทำทั้งที่ใจก็เป็นบุญ ก็ต้องพยายามนะลองสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องกันสักนาทีสองนาทีลองดูสิ ทำใจให้โล่งสมองให้โปร่ง มีความรู้สึกรับรู้อยู่ที่ปลายจมูกของเราให้ชัดเจน อยู่หลายคนก็เหมือนกับอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวขณะนี้ก็ให้รู้ว่าลมหายใจวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจนกันนะ ไหว้พระพร้อมๆกันก็ไปสร้างสรรค์ต่อนะหลวงพ่อเพียงแค่เล่าให้ฟังเท่านั้นเองพวกท่านจงไปทำไปสร้างให้มีให้เกิดขึ้นที่ใจของพวกท่านเอง